สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในป่วน Roblox ใน map ROB THE MUSEUM OBBY นะครับผม เป็นแบบว่าแนวไปปล้นพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็น map นี้ก็น่าสนใจดีครับ ก็เลยเอามาลอง โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่า มาแล้วเรามา ไปลงที่รูที่เพื่อนเราทำไว้ให้ โอเค ปรับ obby obby เอามาใหม่ โอ้ถึงไหม โอเค ถึง เราพูดอย่างเงี้ย เราเปิดเครื่องขุดแล้ว เพื่อจะนำไปยัง museum บึ้ม อ่า เข้ามาแล้วใน museum โอเด็ก เราไปเก็บไดนาไมต์เพื่อมาใช้ตรงนี้ โอเค ต้องไประเบิดแต่เหมือนมันบั๊กปะวะประตูมันเปิดอ่ะ ก็ก็เข้าไปเลยเนาะเกมมีบั๊กนะครับผม <laughs> อ้าว โดนถ่ายรูปซะงั้น โอ้โห ไปอ๋อ easy แจใช่ไหมไปเอากุญแจ เอ้ได้กุญแจแล้วเอ้ยขายขายปึ๊บข้างใน museum ข้างในพิพิธภัณฑ์อ่าคุณตำรวจ เราไม่ไปหาหรอก เฮ้ย save ใจเย็นๆเฮ้ยไปไปดิเพื่อน โอ้โห ไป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 โอ้โห fast the fast อ่ะเฮ้ยไปโอ้โห easy ไปเหรอโอ้ย อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเยอร์โอ้ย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 ใจเย็นๆ โอ้โหต้องลงมาในท่ออ่ะเอ๋ทำไมเพื่อนตาย จุดจุดจุดวิ่ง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 เออแต่เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวร่วง โอ้ลงมาแล้ว ทางไหนไปทางไหน อืมปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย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  เวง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  เดี๋ยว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  อืมตามมาแล้วขึ้นไปเลย นี่นะเหมือนจะยากเอ้ย easy โอ้ ไป เอ้ยเกือบร่วงสวัสดีครับเพื่อน เพื่อนยืนทำอะไรอ่ะ ตึ๊ด เฮ้ยพัดลมร่วงแล้วไป โอ้โหย นี่มีมีไฟส่อง คือสว่างอย่างนี้จะส่องทำไม มันไม่ได้มืดเลย เฮ้ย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 เข้ามาแล้ว โอ้พัดลมดูดอากาศอือหือ เฮ้ยรอดรอดอันนี้รอดเอออันนี้ไม่จะไม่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  เฮ้ยรอดแล้ว ปึ๊บอ่านี่เข้ามาในมิวเซียมแล้วเนาะ อืมมี ภาษีระเบิด เอา กดสิครับ อ้าวเวนสัญญาณเตือนภัยดังเลย นี่รอดแล้ว โอ้รูปโมนาลิซา คือเข้ามาขโมยรูปใช่ไหมไปให้เก็บ อ่าช่องทางลับเปิด ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ดนตรีก็เลิกทึกมาก แฮ่ คนดูคลิปอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก <laughs> อ้าวเข้ามาถึงแล้วไปปีนปีน อ้าว ทำไมไปคุกล่ะ เป็น เอออย่างนี้นะไปขโมยของเขาก็โดนจับ ไปเข้าคุกไป แล้วเป็นอะไรคุกต้อง มาออกที่โถส้วมทุกรอบ เฮ้ยโอ้โหเกือบไป เออขึ้นข้างบน เออซึบ อ่ะมาแล้ว อ่ะ กลับไปที่คุก เอ๊ะ แบบคุ้นๆนี่ ไปก๊อปเขามาปะเนี่ย <laughs> เก็บคีย์การ์ดเพื่อเปิดประตู โอ้ ดังขนาดนี้ควรตื่นนะ อ่ารู้ ไปเก็บมาแล้วเพื่อน อื้อหือผ่านแล้ว ไปโอ้โห ชัดเลย แมป นะขึ้นจรวด มีซ่อนจรวดไว้ด้วยเหรอ ในคุกเนี่ยนะ โอ้โห กว่าจะผ่าน โดดประมาณ พันแปดล้านรอบ ไปขึ้นจรวด ไอ้นับถอยหลังด้วย อู้ไป เดี๋ยว โอ้โห ใช้จรวดหนีคุกเลยเหรอ อ่ะ มาดวงจันทร์ โอ้โห อัก โอ้ไร้แรงโน้มถ่วง กระโดดได้สูง ไปเลย นี่ อ๋อลงรูไป Major Escape โอ้ โอเค รู้ อ่า ประตูอยู่นู่น โอเค เข้าใจแล้วเพื่อน เพื่อนอย่าขัดเยอะ เอ้ย ผ่านม่านนี้ไปได้ ม่านไฟฟ้า เอ้ย เอ้าโถ easy ฮึช ฮึชโอ้โห ไอ้ผ่านมาแล้ว มาอันนี้สบาย เนี่ย easy เฮ้ย โห มันมีหายได้ด้วย เฮ้ย The Finale โอ้ย มาแล้ว ไม่ต้องพูด นั่นไง มีระเบิด จ้ะ อ้าว กำแพงเปิดอีกแล้ว <laughs> ไป ไม่ต้องเก็บระเบิด เฮ้ย สบาย วิ่งหนี มีคนระเบิดให้เรา แล้วเราก็ออกได้เลยนะจ๊ะ ไป หนีออกไปเลย เออ มาถึงอะไรเอ่ย อ่า มาถึงที่ซ่อนแล้วเหรอ โอเค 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 พอไหมเพื่อน อ่า จบแล้ว เย้ โอเค งั้นเราขอจบ part นี้ไว้ตรงนี้นะครับผม เรามาถึงที่ซ่อนแล้ว แล้วก็แนะนำว่าการขโมยมันไม่ดีนะครับผม อันนี้คือดูเป็นแค่ความบันเทิงนะครับผม เดี๋ยว map เดี๋ยวเราแปะไว้ใน แปะลิงก์ไว้นะครับผม โอเค สวัสดีครับ